โอเคครับผมท่านผู้ชมก็วันนี้อยู่ในเกม Freefire นะฮะก็ อ่าผมมีกิจกรรมนะครับผมไม่ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมนี่แหละก็คือทาง Freefire นะครับมีกิจกรรมนะครับผมคือเป็นอ่าวงล้อสุ่มนะครับผมเป็นวงล้อสุ่มหน้าชุดทรชนคนปล้นโลก อ่าของผู้ชายครับผมแล้วก็ของผู้หญิงเลยนะฮะ เออ ก็ของผู้ชายเพิ่งเข้าน่าจะเพิ่งเข้ามานะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าล่าสุดผมเพิ่งเห็นเมื่อเมื่อตอนเย็นนี้นะครับเออ ก็คือถ้าเกิดเราเข้ามาแล้วเนี่ย มันจะให้เรานะครับเลือกออกสองอย่างคือแล้วแต่คุณจะเลือกนะว่าคุณจะเอาอะไรออกถ้าคุณมีอันไหนแล้วก็เอานั้นออกก็ได้แล้วแต่คุณนะครับผมก็คือ ผมมีอ่าท่านี้ท่านี้มีแล้วนะครับแต่หน้ากากนี้ไม่มีทุกอย่างไม่มีหมดเลยนะครับ ก็ ผมเลือกเป็นชิ้นส่วนแล้วก็สส่งกอยตัวถุยกล่องสุ่ม skin สกาบอทมูนออกไปอันหนึ่งนะครับผมก็ใครอยากได้นะมามาสุ่มกันได้นะท่านผู้ชมชุดมันสวยมากเลยอะโอ้โฮ ดูดิครับ ชุดอย่างสวยเอ้าของผู้หญิงก็ของผู้หญิงก็สวยนะท่านผู้ชมเออ ก็ถ้า <laughs> เฮ้ยลืมลืมโหลดไอ้นี่ลืมโหลดอะไรนะเขาเรียกเอ่อพื้นที่เออลืมโหลดทรัพยากรนะครับ ก็สำหรับส่วนในส่วนของอ่าทรชนคนปล้นโลกของชุดผู้หญิงนะครับก็อยู่ในอ่าแทนมาแทน lucky lucky ไอ้นี่เนาะลักอะไรนะเพชร lucky เนาะ อะไร diamond lucky อะไรสักอย่างนี่แหละเออนั่นแหละอันนั้นแหละ มันก็เป็นอ่าเป็นอันนี้นะครับมาให้เราสุ่มเนาะ เออ ก็จะมีเป็นน่าจะเป็นกระเป๋าเออใช่ทุกคนมันเป็นกระเป๋า กระเป๋าก็ สวยนะท่านผู้ชมไม่ใช่ไม่สวยนะกระเป๋านี่สวยมากเลยอะ แล้วก็มีเป็นชุดของตัวผู้หญิงนะครับแล้วก็ มีชุดเป็นชุดคาราเต้มีชุดมีชุดจีนนะครับแล้วก็ถ้าถ้าใครนะครับที่สุ่มของไม่ได้อะไรเลยนะครับถ้าเกิดได้แต่อย่างงี้อย่างเดียวนะครับสามารถเอาไปแลกได้นะครับผมมันที่แลกมันจะอยู่ประมาณเอ่อที่แลก item อะท่านผู้ชม อาๆนี่ครับแลก item ตรงนี้นะครับมันจะเป็นแลกที่กิจกรรมของมันนะครับอาอันนี้ๆ โอเคนี่อันนี้ ทุกคนก็สามารถเอามาแลกที่ตรงนี้ได้นะครับถ้าครบสี่สิบเหรียญก็สามารถแลกตัวผู้หญิงได้เลยเนาะสิบห้าเหรียญก็จะเป็นกระเป๋านะครับ ก็แสดงว่าเหรียญออกยากอะสิถ้างั้นน่ะ ถ้าเหรียญน้อยงี้เหรียญออกยากน่าสนใจเหมือนกันนะดังนั้นก็เอาไว้วันหลังนะผมจะมาทำคลิปสุ่มให้ดูแล้วกันเนาะมันเหลือเวลากี่วันน่ะ เหลือเวลาแค่ เอ่อสิบสามวันนะท่านผู้ชมเอ๊ย ถ้าของผู้ชายสิบสามวันถ้าเกิดของผู้หญิงก็จะมีแค่สิบห้าวันนะครับผมก็ เดี๋ยวสักครึ่งเดือนนะท่านผู้ชมครึ่งเดือนโอเค ก็ช่วงไหนมีเงินเดี๋ยวผมเติมแล้วก็อันนี้ให้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวผมมาสุ่ม โชว์
Chegou a hora,
แล้วก็มีกิจ กิจกรรมหนึ่งนะท่านผู้ชมนี่เป็นกิจกรรมอ่าอันนี้นะครับผมก็เติมครบเก้าสิบเก้าเพชรรับอ่ารับพิมพ์เขียวไปเลยนะครับผมอันหนึ่งนะฮะแล้วก็
solta o som.
เอาพิมพ์เขียวไปแลกกันเลยท่านผู้ชม อา แต่ว่าอ่ารู้สึกว่าพิมพ์เขียวผมนี่จะยังไม่พอนะ เออ ของผมมันขาดเออเน็ตช้าเออ นะครับผมก็สามารถเอามาแลกได้เนาะ ผมมีลูกอันนี้อยู่หกอันแล้ว เออ นั่นแหละท่านผู้ชมโอเคเกิดใครอยากได้นะครับก็สนใจก็เติมเติมเลยนะฮะเติมแล้วก็เอามาสุ่มได้เลยนะ ครับผมก็วัน
Chegou a hora,
นี้ผมมี
solta o som.
highlight มาให้ทุกคนดูนะครับผมก็
Chegou a hora,
หลังจาก จบตรงนี้ที่ผมอธิบายแล้วก็เดี๋ยวผมจะว่าไปดูใน
solta o som.
highlight กันเลยนะ ครับก็
Chegou a hora, solta o som.
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะฮะกดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ
Chegou a hora,
ครับผมก็อยากให้ยอดวิวพุ่งๆมากเลยนะครับผมก็ฝากติดตามผลงานของ
solta o som.
Frozen เอฟ เอฟ ด้วยนะครับผมโอเค โอเคครับผมท่านผู้ชมก็ผมไปละโอ เคไปดูไฮไลท์กันเลย
Chegou a hora, solta o som.
ไปเลย let's go.
ไอ้เพื่อนยิงมา เออมัน
Chupa
เออ
ปืนแล้วเก็บปืนด่วนๆเก็บมาให้ด้วยปืนอ่ะ เฮ้ยมีคนโทรมาเดี๋ยวมีคนโทรมา
Toxic skies, you pollute me with your lies. Thought I died along with my sense of time, and I'm not alright.
เจว่า เจ
Feel trapped in my mind, I can't escape even if I try to.
ไอ้ผม เล่นเกมอยู่ กับน้อง ฝ่าย
Little too late to we can tonight.
ไม่เล่นพับจีหรอก
My heart is on fire and I'm burning alive, so I guess I'm not fine.
อ้าว ชิบหาย อ่ะ เออ
Still trapped in my mind, been in my mind for days. Wish I could get away.
ไอ้ไอ้ ที่ธรรมดาเนี่ย
You know it isn't safe for me
Kill.
in this headspace. Drunk and I miss you unless I'm just drunk.
ห้าหมื่น ใช่
Told me to swim, then you watched as I sunk. I can't forgive you, no, I'm not that dumb. Paranoid, I gotta run. I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I died along with my sense of time, and I'm not alright. Feel trapped in my mind, I can't escape even if I try to. Little too late to we can tonight. My heart is on fire and I'm burning alive, so I guess I'm not fine. Still trapped in my mind.
Double kill.
Once upon a time I used to hold you close. Now the only thing I'm holding is a broken soul. Like some dominoes. Oh no, I'm trapped, I can't get out. No, back to the basics, you crazy as hell.
Double kill.
And I can't bring myself to say I wish you well. Trying to be tough in a world that's ablaze. You told me that you would stay. I cannot breathe through toxic skies.
First
You pollute me with your lies.
double kill.
Thought I died along with my sense of time, and I'm not alright.
Triple kill.
Feel trapped in my mind, I can't escape even.